อภินิหารพระปิ่นเกล้าเดินบนน้ำได้ ในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ และประทับอยู่ณพระราชวังเดิมกรุงธนบุรี มีเรื่องเล่าลือกันว่า พระองค์ทรงฝึกหัดมหาดเล็ก เอาเท้าใส่ไหกระเทียม ให้เลี้ยงตัวบนน้ำได้ และหัดเดินบนน้ำในสระภายในพระราชวังเดิม พระองค์เองก็ทรงทำด้วย เมื่อหัดเดินคล่องแล้ว จึงทรงนำมหาดเล็กเดินข้ามฟากคลองมอญมายืนซื้อหมี่ที่แพเจ๊กในเวลากลางคืน เมื่อเจ๊กผัดหมี่ถวายแล้ว ก็เดินกลับไปต่อหน้าต่อตาเจ๊กผัดหมี่ ในสมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ แม้ตะเกียงลานก็ยังหายาก เมื่อเจ๊กเห็นพระองค์เสด็จกลับโดยเดินบนน้ำเช่นนั้นแล้ว ก็ตกใจถึงกับนำเอาไปเล่าลือว่า พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าและบริวารเดินบนน้ำได้